วันนี้เราจะบินกับสายการบิน
Shandong airlines
เราจะบินไปโอซาก้ากันค่ะ แต่ว่าเราต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่
ชิงเต่า
อ่า แล้วเราจะมารีวิวให้ดูกันนะคะว่าการเปลี่ยนเครื่องที่จีนเป็นยังไง และเล้าเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ขาติดไหมคะ
ได้อยู่
เราขึ้นมาบนเครื่องแล้วนะคะทุกคน มีเพลงแบบ feel นั่งสมาธิอ้าว
女士们、先生们，欢迎您选乘山东航空 C S 四零八零航班前往青岛。进入客舱旅客
แต่มีทีวีแล้วก็โอเคแล้ว
พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสมาก มีผ้าห่มให้หนึ่งผืนนะจ๊ะ เขามีทีวีให้ดูด้วยนะคะ
请抽空座位的旅客，
เมื่อกี้แบบมันเปิดออกมาแบบอัตโนมัติอะ
请先阅读已经抽空旅客座位须知卡，
เลิศอยู่นะ
并依据卡。
มีอะไรบ้าง
เราก็บอกอะไรก็ได้
อะไรก็ไม่
ขนมปัง
เออ
นมวัว
<laughs>
อะไรอ่ะผ้าเย็นเหรอ
เออ
ของว่างเขาไม่มีให้เลือกนะคะ ให้มาแบบนี้เลย พี่แอร์สาวสวยของเราก็มาแจกน้ำนะคะ มีน้ำอัดลม น้ำเปล่า ชากาแฟ เบียร์ ให้เลือกด้วยนะ น้ำส้มก็มี ส่วนอันนี้เป็นใบตมจีนที่เขาแจกมาให้นะคะ ถ้าเรามา transit เราก็แค่ติ๊กว่า transit ค่ะ และกรอกข้อมูลของเราให้เรียบร้อย
ถึงชิงเต่าแล้วนะคะ
เดินทางปลอดภัย
หนาวมาก ผ่านตมเรียบร้อยแล้วค่ะ
หนาวมาก
ง่ายอย่างกับปอกกล้วยเข้าปาก
ง่ายตอบคำเดียวว่า yes
เขาถามคุณว่าอะไรนะ
together แต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกันก็เลยตอบว่า yes
มาดูค่ะนะคะว่าคนตื่นเต้นกับอากาศหนาวเป็นยังไง
เป็นแบบนี้ไง
เมื่อวานนี้ยังร้อนอยู่เลยเมย์เมื่อวานนี้ยังร้อนตับแตกอยู่เลยไม่เออ
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ด่าอากาศ ตอนที่จะเดินทางมาถึงที่เนี้ยร้อนแบบ
ตอนนี้เรา
กำลังจะไปเราไปหาข้าวกิน
ใช่ เราผ่านตมมาแล้ว
น้ำ
เป็นตมขาออกที่จะไปโอซาก้า แล้วเราจะไปรีวิวเราให้ดูค่ะ ว่าเราที่เราได้เราได้จากเอ่อ ทริป ดอท คอม เป็นสมาชิกแพลตินัมแล้วได้ฟรีมาหนึ่งท่าน อีกหนึ่งท่านเราซื้อเพิ่มก็เลยไปด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ลงบันไดเลื่อนมาก็เจอเลยนะคะ ส่วนนั้นก็เป็นเกตที่เราจะไปต่อเครื่องนะคะ นั่งได้สองชั่วโมงค่ะ
เนี่ยตรงข้ามเกตเลย
เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้คือเล้านะคะ ตรงนั้นคือเกต คือถึง ถึงเลย แล้วคือลดราคาใช่ไหม จากเท่าไหร่
ใช่ จากพันกว่าบาทเหลือแปดร้อยสามสิบห้าบาท
เครื่องดงเครื่องดื่มนะจ๊ะ มีแอลกอฮอล์ด้วย แต่ไม่รู้ว่าเขาให้เราเติมเองปะ ลูกอมเอ่ย ต้องกินข้างในนะ
อืมอืม
อุ้ยน้ำน่ารักจัง
อืม ลองโค้กอันนี้โค้กอะไร
ใช่
อะไรอะ
เดี๋ยวดูก่อน ส่วนอาหารตรงนี้เขาเป็นเวลา ตอนนี้กี่โมง
เพิ่งจะสิบโมง
สิบโมงคือไม่มีรอบอาหาร แรงมากคุณแม่
หมายถึงเก้าโมงเบรกฟาสต์
เออ
คือเช้า
แล้วกูมาสิบโมง
เก้าโมงห้าเก้า
เราต้องรอลันตอนสิบเอ็ดโมงจ้า ระหว่างรอลันนะคะ รับประทาน healthy ไปก่อนค่ะ อ่ะรีวิวรีวิวจ้า ได้อะไรมาบ้างจ้า
ได้กาแฟ ได้ไวน์ได้ของ
อยากกินข้าวได้กินแอลกอฮอล์ ตอนนี้เราย้ายที่นั่งมา ตรงที่แบบชาร์จแบตแล้วนะคะ เดี๋ยวรอกินข้าว แวะมาล้างหน้าในห้องน้ำนะคะ ส่วนตัวมาก อันนี้เป็นล็อกเกอร์เหรอ ประมาณนี้ค่ะ ไม่รู้ นี่คือ lunch นะคะ เป็น lunch ค่ะ รอบเที่ยงก็จะมี นี่เป็นซุปไข่วากาเมะหรือเปล่า ยังไม่ชิมสักอย่าง อันนี้เหมือนแบบเห็ดอะ ฉันก็ไม่รู้จัก อันนี้อะไรก็ไม่ทราบ อันนี้ข้าวผัดข้าวโพด สลัด แซนด์วิช
เดี๋ยวนะเนื้ออะไรเนี่ย
เราชิมมัน อันนี้มันเหมือนไม่ใช่เนื้อ มันเหมือนเป็นเห็ดปะ
กูได้กินน้ำมันงาจากไหนวะ
อืม อันนี้คืออะไร
น้ำมันงา อะไร
เห็ดพะโล้
ไม่กินน้ำมันงา หอมมากดมดู
อืม อะไรอ่ะ
เต้าหู้อ่ะไอ้นี่
ได้กลิ่นพะโล้ นี่ฉันอาบน้ำแต่งหน้าแล้วค่ะ ไม่ได้อาบน้ำ
เค็มเค็ม
คือฉันล้างหน้าแต่งหน้าแล้วค่ะ อืมอร่อย กูกินได้
อร่อย
นะ
อืม
ผัดมันงาเหมือนกัน เห็ดผัดน้ำมันงา ใส่หอม หอมแดงอันใหญ่ อร่อยเฉย
อืมอร่อยดี ไม่สั่งก๋วยเตี๋ยวเขา
กินได้อร่อย อันนี้ฟองเต้าหู้ผัด
กินไหม เอออร่อย
อืม อีนี่เค็มมาก เค็มแบบเข็ดฟันอะมึง มีก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ด้วย เดี๋ยวลองชิม อันนี้ก๋วยเตี๋ยวจีนอะไรสักอย่าง เหมือนน้ำต้มเส้น น้ำต้มเส้น กินซะ
อันนี้ค่ะไปโอซาก้านะจ๊ะ
ขึ้นมาแป๊บนึงเขาก็แจกอาหารแล้วค่ะ มีของว่างด้วย
ทุกคนสั่งบีฟ เค้กกล้วยหอมหรือเปล่า ไม่ใช่ เค้กอะไรก็ไม่รู้
ผักกาดดอง
and this โยเกิร์ตหรือเปล่า
อันนี้น่าจะเป็นโยเกิร์ตครับ โยเกิร์ตรสนม แล้วเราก็มาลองกินกัน อันนี้ก็เป็นช้อนกับ ข้าวมาล่า
ไม่ใช่ มันเป็นผักกาดดองอันเนี้ย
เหรอ ใช่เหรอ
เออ ดูรีวิวมา
นะ
เปิดข้าวดูดิ
ไม่เปิดหวงหวง
อีหยังกะบารูเป็นเนื้อนะจ๊ะ
งำงำ อันนี้เขาเอามาให้ใส่น้ำจิ้มด้วยกันหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนขนมอะ
อืม
แกงกะหรี่เนื้อเปื่อย
แกงกะหรี่ อืม ใช่
สรุปค่ะว่าการต่อเครื่องไม่ได้ยากอย่างที่คิด มันก็คือการ ลงมาที่เมืองจีนไปเอากระเป๋า ได้กระเป๋าแล้วก็เช็คอินใหม่ ตมก็ถามถามนิดเดียวถามแค่ว่าไปไหน แล้วก็ ขาที่เราจะออกไม่ถามอะไรเลยจ้า ไม่ใช่ เขาตรวจแบบลึกมาก ตรวจแบบร่างกาย กลัวแบบพกอาวุธหรือเปล่า
แนะนำสำหรับคนที่มีเวลาเยอะและอยากได้ตั๋วถูกนะคะ การต่อเครื่องเป็นทางเลือกที่ดีเลยค่ะ เจอกันโอซาก้าจ้า
ตัง ป้าเมย์ ได้ปะ